สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ ปี 2567 เข้ามาแล้วนะครับ 10 ปีพอดีของการทำโกโก้ อันนี้ถ้าหากว่าใครมาที่พีโก้โกโก้ชุมพรผมก็จะมีกระเช้าแบบนี้นะ สวยๆ เอาไว้ เยี่ยมผู้ใหญ่แล้วก็จะมีเป็นเซตแบบนี้นะครับ ปีใหม่ ก็ อย่างแรกที่ อยากจะสื่อสารกันนะครับ เป็นปีที่ 10 ของวงการโกโก้นะ วันนี้ใครที่ยังทำโกโก้อยู่ ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ที่ท่านนับถือให้คุ้มครองท่าน ให้ประสบแต่โชคดีมีชัย คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา 10 ปีของการฝ่าฟันที่ร่วมกันสร้างโกโก้มา วันนี้ก็ได้ก้าวข้ามไปอีกปีหนึ่งนะครับ เราก็ ต้อนรับสิ่งดีๆ วงการโกโก้ปี 2567 อีกครั้งหนึ่งนะครับ อยากให้เพื่อนๆที่ทำโกโก้นะครับ มั่นใจในพืชโกโก้ ของเราคนไทยนะครับ วันนี้เป็นยุคใหม่แล้วนะครับ เป็นปีพุทธศักราชใหม่ 2567 ปีนี้เป็นปีมังกรทอง เป็นปีรับโชครับทรัพย์ของคนที่ปลูกโกโก้แน่นอนนะครับ ทำไมผมถึงจู่หัวแบบนี้นะครับ จะรับโชครับทรัพย์ได้ยังไง โกโก้เนี่ยเดินทางมายาวนานนะครับ เข้าปีที่ 10 แล้วนะครับ จากเกี่ยงเธอเกี่ยงฉันเกี่ยงมึงเกี่ยงกูกัน ตอนนี้โกโก้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นพืชที่น่าสนใจและเป็นพืชแห่งอนาคตจริงๆ เพราะวันนี้นะครับเกิดภาวะวิกฤตอาหารทั่วโลก โกโก้เป็นอีกหนึ่งพืชที่มีการสต็อกแน่นอน และสำหรับวงการโกโก้ไทยนายทุนขยับตัวนะครับ ปีนี้เป็นปีที่นายทุนขยับตัวแล้วนะครับ สบายใจได้ มีการแข่งขันการซื้อลูกโกโก้แน่นอนนะครับ ราคาจะไม่อยู่ที่ 5 บาท 6 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ราคากลางเฉลี่ยผมคิดว่าน่าจะเพิ่มขึ้น อย่างน้อยเลย 30% นะครับ อาจจะเป็น 8 บาท 9 บาทนะครับ หรือ 10 บาทเลยก็ได้ แต่ว่าที่วิสาหกิจ โกโก้ชุมพรนะครับ ก็ยังตรึงราคานะครับ ทั่วไปก็ 10 บาท สมาชิก 12 บาท แล้วก็ มาแปรรูปแล้วก็นำสินค้าที่เราแปรรูปเนี่ยครับมาจำหน่ายที่ วิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้ชุมพรนะครับ ภายใต้แบรนด์คำว่าพีโก้เครื่องดื่ม พีโก้โกโก้แท้นะครับ โกโก้ของคนไทยนะครับ ตัวนี้ พีโก้นะครับ launch ตลาดนะครับ อีก2อาทิตย์นะทั่วประเทศแล้วนะครับเครื่องดื่มเรือธงตัวนี้นะครับจะพาความมั่งคั่งมาสู่เกษตรกรไทยนะครับรอบนี้เป็นรอบผลิตใหม่นะครับครั้งละ 30,000 ขวดแล้วนะครับฝ่าฟันมานะครับแล้วก็ dealer นะครับที่ยังอยู่กับผมก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับแล้วก็ร่วมกันจัดการปัญหาโกโก้ทั้งประเทศนะครับวันนี้ กลุ่ม ผู้ผลิตโกโก้ที่ส่ง material ให้ผมนะครับก็ได้พัฒนาเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้นำเข้าเครื่องบีบน้ำมันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทยอยติดตั้งนะครับวันที่5นี้ ที่ถึงนี้นะครับของโซนระนองเรียบร้อยนะครับไป1โซนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีโซนสงขลาอีก1โซนนะครับสำหรับชุมพร เราก็ยังมี การอบรมทุกเดือนเดือนละ1ครั้งท่องไว้เลยนะครับทุกเดือนเดือนละ1ครั้งอาทิตย์ที่4เดือนมกรานี้ตรงกับวันที่28มกรานะครับอบรมทั้งวันนะครับสอนแปรรูปนะครับสำหรับเพื่อนที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้การแปรรูปโกโก้นะครับที่สำคัญก็คือเราจะสอนแบบหมดเปลือกละเอียดละเอียดเลยคือให้ท่านไปทำได้สำหรับคนที่ไม่มีความรู้เยอะนะครับความจำไม่เก่งผมจะสอนง่ายๆนะครับสอนแค่4คำนะครับในภาคเช้านะภาคเช้าผมก็จะสอนแกะ หมักตากอบมันนี่คือภาคเช้านะสอนแค่4คำครับแกะหมักตากอบให้ท่องนี้เลยแกะหมักตากอบนะครับแล้วก็เรียนจาก4คำง่ายนะครับช่วงบ่ายเราก็จะสอนง่ายๆนะครับ ทำโกโก้ nib นะครับแล้วก็ทำเนยนะครับทำช็อกโกแลตแล้วก็ powder นะครับ4คำนะครับ nib เนยช็อกโกแลต powder nib เนยช็อกโกแลต powder นะครับใน1วันเราก็เรียนแค่8คำนั่นเองครับให้จำแค่8คำเองนะครับภาคเช้าจำ4ภาคบ่ายจำอีก4แค่นี้แหละครับของการแปรรูปโกโก้มันเป็นเรื่องที่ง่ายเรียนกับผมทฤษฎีไม่เยอะนะครับเน้นปฏิบัติเยอะๆทำเยอะๆแล้วก็มีความรู้เยอะๆวันนี้เนี่ยถ้าเราลงมือทำซ้ำๆทำบ่อยๆนะครับทำจนชำนาญทำจนมากพอเราจะเป็น ผู้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับวันนี้อาจารย์ป๊อปโกโก้นะครับไม่ได้เป็นคนที่เก่ง เท่าไหร่หรอกแต่ผมเป็นคนที่ยืนระยะในการทำโกโก้ได้ยาวนานนะครับเพื่อนๆหลายคน ไม่ยอมอดทนไม่ยอมแก้ปัญหานะครับคือเจอปัญหานิดนึงคุณหยุดแล้วนะครับผมเจอปัญหาทุกวันก็แก้ทุกวันคิดเป็นวันไปแก้เป็นวันไปวันนี้ไม่สำเร็จก็แก้พรุ่งนี้ใหม่นะครับปีใหม่เนี่ยเราต้องคิดอะไรใหม่ๆแล้วนะเพราะว่าการแก้ปัญหาปัญหามันเกิดขึ้นทุกวันและวันนี้ปัญหาของการบริโภคมันเกิดขึ้นทั้งโลกนี่คือโอกาสทองครั้งสำคัญนะครับปี 2567 เป็นปีที่เพาะปลูกนะครับปีนี้เกษตรยั่งยืนเติบโตแน่นอน เพราะว่าปีนี้นะครับจะ เกิดเขาเรียกภาวะเอลนิโญนะครับซับซ้อนนะครับถึง3ครั้งและแล้งแน่นอนเกษตรกรที่ทำเกษตรอยู่ตอนนี้นะครับอย่าลืมเก็บน้ำแล้วนะมกราต้องเริ่มเก็บน้ำนะครับตอนนี้มกราเริ่มร้อนแล้วนะครับ วันที่2มกรานี้ร้อนแล้วนะ ให้รีบเก็บน้ำ เป็นการทำนายไว้เบื้องหน้าเลยว่า น้ำปีนี้แล้งแน่นอน ฉะนั้นแล้วการสะสมน้ำช่วงนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้ากุมภามีนาเมษา คนที่ทำพืชทุเรียนเดือดร้อนแน่นอนนะครับแต่ปีนี้เนี่ยผมไม่ได้เตรียมการตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเรา เอาทุเรียน นะครับเป็นพืชรองเราเอาโกโก้เป็นพืชหลักนะครับเรามี โกโก้ในสวนทุเรียนเราก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่าโกโก้เนี่ยเก็บเกี่ยวได้ทุกๆ7 วันนะสำหรับคนที่ปลูกไม่เยอะนะครับแต่ถ้าหากว่าปลูกเป็นพันต้นเหมือนผมเนี่ยก็ต้องเก็บทุกวันนั่นแหละอันนี้ก็คือแล้วแต่การบริหารจัดการหลายคนมองว่า พืชตัวไหนทำและมีกำไรก็ตัดสินกันเอาเองนะครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่เติบโตมากับโกโก้นะครับเราเดินทางมากับโกโก้นะครับมามากกว่า10 ปีนะครับเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ปี57จนมาถึงปี67แล้ว10 ปีแล้วนะครับก็มั่นใจเหลือเกินว่า โกโก้เป็นพืชที่มีอนาคตของผมนะผมสร้างทุกอย่างด้วยโกโก้นะครับและวันนี้นะครับก็จะเติบโตกับโกโก้ไปนะครับ7 ปีผ่านไปนะครับตั้งแต่60 61 62 63 64 65 66 67นะครับผมก็ได้เริ่มก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับแล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าในการเดินของผมเนี่ยระยะยาวนะครับมั่นคงแน่นอนนะครับแต่คนที่ทำการใหญ่คิดการใหญ่เจอปัญหาใหญ่แน่นอนนะครับแต่ไม่เคยย่อท้อเลยนะครับคิดแก้ปัญหาทุกวันนะครับเติบโตทุกวันแก้ปัญหาทุกวันแก้วันนี้ แก้10ไม่ได้ผมก็แก้5อย่างเงี้ยก็คือเราก็จัดการปัญหาทุกๆวันนะครับให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับปีใหม่ให้เราคิดอะไรใหม่ๆนะครับถ้าหากว่าเราอยากได้เรื่องราวใหม่ๆนะครับคนที่เคยทำพืชตัวเก่าอยู่นะครับแล้วไม่ประสบความสำเร็จคุณลองเปิดใจนะครับเริ่มที่จะเพาะปลูกโกโก้ดูเพราะว่าโกโก้นะครับจะต้องใช้เวลาเติบโตจนเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับเฉลี่ยคือ 2-3 ปีถ้าหากว่าเราปลูกปี 2567 เราก็ต้องไปเก็บเกี่ยวเอาปี 2569 เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเห็นทิศทางว่าโกโก้เติบโตแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเดินทางมายาวนานนะครับแข่งกับพืชหลายๆตัวนะครับแต่โกโก้ก็ยังเดินต่อไปได้นะครับวันนี้ ภาคใต้มีที่แปรรูปนะครับพอสมควรและปีนี้เนี่ยผมจะทำการตลาดออนไลน์แบบเต็มรูปแบบนะครับผ่านทุกๆโซเชียล เพื่อนๆที่ ติดตามนะครับ ช่วยสนับสนุนสินค้าด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้นะครับได้ทุกวันที่วิสาหกิจผู้ปลูกโกโก้ชุมพร ขออภัยนะครับ พูดไปก็ I love you ไปด้วย อากาศหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงหนาวนะครับ ก็เลยคอแห้งนิดนึงมีการไอนิดนึงต้องขอโทษนะครับ สุดท้ายคลิปนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับสำหรับคนที่ แปรรูปโกโก้นะครับ ไม่เป็นนะครับ แล้วก็เรายังไม่มีความมั่นใจในเรื่องของตลาดนะครับ ผมก็อยากให้ เริ่มปลูกกันแล้วนะ เป็นปีที่คุณสามารถเริ่มปลูกได้ เพราะว่าจะไม่เฟ้งนะครับ อาจารย์ป๊อปทำโกโก้มาวันนี้เนี่ย10 ปีพอดี ผมได้แปรรูปแล้วก็ได้สร้างเครือข่ายไว้ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคพอสมควรนะครับ แล้วก็งานแฟร์ใหญ่ ๆ นะครับ เราก็จะไป ออกแฟร์ใหญ่ ๆ นะครับ เดือนหน้านะครับ1 ถึง 10 กุมภาก็จะเป็นงานของเขาวังนะครับ ก็เป็นงานใหญ่ไม่แพ้งานกาชาดนะครับ เราก็ไปพาโกโก้ไปเสิร์ฟความอร่อยที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ1 ถึง 10 งานเขาวัง นะครับ แล้วก็ มีนาน่าจะเป็นงานโรบัสต้านะครับที่ จังหวัดชุมพร คือเรามีschedule นะครับสำหรับการ ออกบูธออกแฟร์โกโก้นะครับตลอดปีนะครับ มีทริปตลอดปีนะครับ แล้วก็จะนำองค์ความรู้ไปให้ผู้บริโภคใหม่ๆว่าโกโก้ปลูกที่เมืองไทยโกโก้แปรรูปที่เมืองไทยได้นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ หันมากินโกโก้ของไทยนะครับ โกโก้ที่ไม่ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมนะครับ เป็นการแปรรูปแบบวิสาหกิจชุมชนนะครับ แบบครัวเรือนนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ผมไม่ต้องการเงินดิจิตอลนะ ผมต้องการ ให้อาชีพนะครับ แล้วก็อยากให้ คนไทยนะครับ หันกลับมากินของไทยใช้ของไทยนะครับ แล้วก็สนับสนุนเกษตรกรไทย อันนี้คือสิ่งที่ผม ร้องขอนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยกันคนเล็กคนน้อยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับพีโก้โกโก้ชุมพรนะครับ ตัวนี้จะ launch ทั่วประเทศนะครับ เดือนนี้แหละนะครับ เดือนมกรานะครับ แต่ว่าอาจจะอีกสัก2อาทิตย์นะครับ ประมาณวันที่ 15-16 นี้นะครับ ก็จะ ขายทั่วประเทศนะครับ คือไปเจอตรงตู้แช่ไหนร้านค้าไหนก็ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ ด้านข้างขวดเนี่ยผมเขียนเลยว่าทุกขวดเพื่อเกษตรกรไทยนะครับ ซีรีส์ใหม่รสชาติใหม่นะครับ อยากให้ เพื่อนๆ คนไทยได้กินโกโก้แท้นะครับ ช็อกโกแลตแท้นะครับพีโก้นะครับ สัญลักษณ์ของความรักนะครับ รักในการเป็นคนไทย รักในการ ผลิตโกโก้สายพันธุ์ไทย รักในการเป็นเกษตรกรนะครับ ผมก็อยากสนับสนุนให้เกษตรกรมีอาชีพนะครับ ไม่ต้องเคว้งคว้าง ไม่ต้อง มาประกันราคานะครับ ปลูกแล้วขายมีที่ขายนะครับ ผมก็สร้างเครือข่ายไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนเพื่อนเกษตรกรจริง ๆนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ย ลืมตาอ้าปากได้นะครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ วันนี้เราต้องเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้นะครับ เข้าใจก็คือต้องรู้ว่าผู้บริโภคเขาอยากได้อะไรนะครับ เข้าถึงคือ เราต้องเอาสินค้าของเราเนี่ยครับไปถึงผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วพึ่งพาได้นะครับ เมื่อเราขายเป็นนะครับ เราก็สามารถเป็น ร่มโพร่มไทรเป็นเครือข่ายให้กับเพื่อนเกษตรกรนะครับโกโก้เป็นพืชที่เป็นสากลนะครับช็อกโกแลตเป็นอาหารสากลนะครับที่คนทั้งโลกกินดังนั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยผลิตได้นะครับเราก็ควรจะใช้โกโก้หรือว่าช็อกโกแลตของไทยนะครับลองเปิดใจนะครับเรียนรู้ในการกินรสชาติของช็อกโกแลตนะครับวันนี้อาหารทุกอย่างมีค่ามีอัตลักษณ์ของมันนะครับคนที่ ชอบรสชาติโกโก้ที่มีรสปลายเปรี้ยวแบบลูกผสมชุมพรก็มีครับ คนที่เขาไม่ชอบติดเปรี้ยวเขาต้องการโกโก้เฉพาะแค่กลิ่นหอมก็มีนะครับเราก็ต้องเลือกกลุ่มเฉพาะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปด้อยค่าว่าของของฉันดีของของฉันไม่ดีนะครับของของเธอดีของฉันไม่ดีนะครับอย่างนี้คือมันไม่สร้างสรรค์นะครับวันนี้อัตลักษณ์แต่ละพื้นที่มันคือความโดดเด่นนะครับโกโก้ชุมพรต้องกินและมีปลายเปรี้ยวนะครับดังนั้นแล้ว โกโก้เป็นผลไม้นะครับต้องมีรสชาติ fruity fruity นะครับไม่ใช่กินแค่กลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นช็อกโกแลตนะครับกลิ่นช็อกโกแลตคือกลิ่นสังเคราะห์จากอุตสาหกรรมเติมแต่งแล้วก็หลอกผู้บริโภคมายาวนานนะครับจนผู้บริโภคเชื่อว่านี่คือกลิ่นช็อกโกแลตนะครับกลิ่นช็อกโกแลตมีหลายกลิ่นหลายจุลินทรีย์นะครับเราสามารถปรุงแต่งได้นะครับตามกระบวนการเคมีทางอุตสาหกรรมแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นช็อกโกแลตที่ได้จากการรีดน้ำมันและไม่ผสมกลิ่นเนี่ยมันจะไม่มีกลิ่นนะครับก็คือหรือมันจะมีกลิ่นก็มีน้อยนะครับแล้วก็มีรสชาติติดเปรี้ยวขมอันนี้คือของแท้นะครับปีนี้เป็นปีที่ dark chocolate นะครับหรือ cacao nib โกโก้สกัดเย็นจะออกมาแพร่หลายทั่วประเทศเดี๋ยวจะมีหมอออกมาพูดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะแห่กันซื้อผมมั่นใจนะครับเพราะว่าผมบีบโกโก้แบบสกัดเย็นนะครับคนที่ทำแปรรูปโกโก้สกัดเย็นและ ยังดำรงคุณค่าสารต่างๆที่สำคัญไว้ในผง powder ไว้เต็มที่เลยนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากกินโกโก้ให้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกินผงโกโก้สกัดเย็นด้วยนะครับแล้วก็สารสำคัญเช่น resveratrol นะครับ สาร ที่เกี่ยวกับการบำรุงสมองบำรุงหัวใจนะครับสาร flavanol นะครับหลายๆตัวที่ เมื่อไม่ผ่านความร้อนมันจะยังคงอยู่ฉะนั้นแล้วปีนี้เป็นเทรนด์ของผงโกโก้สกัดเย็นนะครับอยากจะรู้ว่าผงโกโก้สกัดเย็นเป็นยังไงก็ลองสั่งไปทานดูนะครับที่เบอร์ 0656655661 เบอร์ใหม่เบอร์เก่ายังใช้ไหมใช้นะครับแต่ว่าต้องฝากเรื่องไว้ผ่านเลขานะ 0625656668 นะครับอาจารย์ป๊อปจะยืนเคียงข้างเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีครับไม่พูดมากเจ็บคอเป็นแบบอย่างที่ดีจะดำรง ธุรกิจอาชีพผู้ผลิตและแปรรูปโกโก้ให้เกิดความยั่งยืนให้กับคนไทยแน่นอนครับสวัสดีปีใหม่รับทรัพย์ร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ